อ๋ออ๋ออ๋อ two
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง
วันมาทา
two two two
ถือคำหนึ่งแล้ว
ค่ะ
two two
โฆษณาอิหยังก็ โอ้ สวัสดีครับ
two
เอาไป
two two
สวัสดีพี่ใหญ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอ้า คือเสียงน้อยแท้
คนบ่ไปจื้อซื้อ
อย่าด่าข้อยเดะ
แม่แท้เจ้าหนีของบ่จื้อครับ
เว้าน้อยบ่ได้เดะเพิ่น
พอแจ๊กินพอ
เอาก็แจ๊เปียงก็บ่เห็นสิว่าเขามีค่ะ
เว้าน้อยเครียดเดะติ
คุณมักสมค่ะ มันสิสมคือซื้อมันจิ้มเบิ่งก่อนนะ
เอ้า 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 คือได้ไปจกไปหยังของเพิ่นจั่งซั้นนั่น หมากอิหยังนั่น
ลอย ลอย
เวลากินของเพิ่นปานของเจ้าของ
มีแนวเล่นบ่นี่
Two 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 six one two
เป็นอย่างเดียว
อิหยังล่ะแป้งคือเต็มอาญะข้างหลัง
เออ
ฮ้อนแม่ก็เลยทาแป้ง
ทาเสื้อนี่นะมันร้อนนี่
เออ
พี้ ๆ ๆ ๆมัน
พี่น่ะเบิ่งเบิ่งเหือมันแตกออก
อยู่ทางหลัง
Six one two two ทดสอบทดสอบ
บ่แม่น นี่เบิ่งเจ้าเบิ่งเสื้อเจ้านี่ นี่
one
นี่
คือเด่นสงกรานต์มา
นี่แหมมันเต็มเป็นก้อนบักใหญ่อยู่ในเสื้อนี่
ฮ้อนเนาะ อย่ามายากของกูถอโบ
เอ้า
Six two hey one two
ถามดีดี ก็บ่ได้ติ
หัวหน้าเด้นี่บอสเด้นี่
two two.
บ่ก็ช่างแหล้วคนละคณะนำข้อย
คณะไหนเนี่ย
เออ
คนละคณะช่างออก
คณะไหนเนี่ย
คนละคณะนำกันเว้ย
คณะไหน
คณะแนวลาดลงลำเพิ่น
นี่
ตอนนี้จิมาทาบท่ามเอา
แม่เราอยู่คณะเดียวกันเดะ
ฮอตดี้
เพิ่นเป็นคนละคณะนำเราเดะนั่น
ผู้ผู้ใดเป็นนางเอกอะ
นางเอกบ่บอก
เอาบอกแค่จังน้อยข้าบอกสมควายดี
บ่บอก
หัวหน้ามารถหยังนี่
ฮะ
หัวหน้ามารถหยัง
มารถพ่อจ้ะ
ฟัง
พากันได้ขี่
วัด
น่าเดี๋ยวความเก่า
บ่คันเจ้าก็บอก
พ่อขั้นไหนมาขั้นนั้น
ข้อยสิปล่อยยางก็ปล่อยบ่ถูกดอกเจ้าบ่บอกคันเนาะ
นิดนึง
เสียงดี
ลำเรื่องหยัง ลำลิ ทำนองใด
รับรับเรียงบานๆทั่วไป
ทำนองใดนี่ ทั่วไปบ่
เออ
เอ้า เพชรบึงกู่คือว่าทำนองไผทำนองมันคือกัน
เอ๊ะอยากหูเด้บัดนี้ อยากหูนางเอกคณะไหนเรื่องอะไร
คณะหัวหน้าคณะเราบ่ทันได้ตื่นอยู่ ปานนี้สิลำทำนองใดบ่ทันได้รู้เรื่องลำก็บ่รู้ โชว์ก็บ่ทันได้รู้อยู่
ก่อน ก่อนล้ำบ่ทันได้ได้
มีแต่ อั่นขึ้นโปส
บอลบ่ทันได้แจกก่อนล้ำอยู่
บอสขึ้นโปสเตอร์แล้วก็แล้วบ่สนฮอดลูกน้องเลย
เออ บ่ได้บ่ได้หูเลยหูแต่ว่าเจ้าของอยู่คณะใดซื่อๆติ
อืม เป็นเรื่องแล้ว ลูกน้องโวยวายแล้ว ลูกน้องเพชรบึงกู่โวยวายแล้ว
สิล้ำเรื่องใดทำนองใดก็ยังบ่ทันหูอยู่
ทำนองก็บ่จัก แดนเซอร์ก็คือจั่งว่าแดนเซอร์เช่ามา แดนเซอร์ก็ดาย
แดนเซอร์ทีม
เช่ามาแต่ไสบุ
โชว์อย่างอลังการพุ่นว่ะ
อืม
ผู้ใดซื้อฮอตดีเพื่อโอ้ตัวกูครับแน่แท้
เอ้า
ตัววางเลย
กูนั่งเสียงมาสอบรับแตกบึนบึน
ว่า
สอบรับอย่างไรวันนี้นี่เสียงแค้นกูว่า
เออ
ตัวหาแมงบอก
อุ๊ย
แม่
เนี่ย
กูเห็นมาตั้งแต่สองโมงเช้าคุณ
เออ
กูได้แปดคลิปแล้ว
เออ
ภาษาตื่นเก่าโมงได้คลิปเดียวสิมาเว้า
ทำเป็นคุยบ่
เออ
เอ้ย อันนี้ก็
นั่น
อันนี้ก็บอส อันนี้ก็บอสเดะนี่
อันนี้ก็บอส
โอ้
บอส
บอสด้วยกันได้นี่
เออ
บอสมันจ่มแล้วนี่
โตเป็นอันอยู่น้ำวงเฮาโตเยอะมาตื่นสวย
ลูกน้องเจ้า เออ ว่าเราด่ากันแล้วว่าทีมเดียวว่าวงเดียวกัน
อ่าเฮาต้องตื่นแต่เช้าตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อย
เออ
ฮะก็เวลาเก่า เออ ได้ปะ
สามคณะมีปัญหาแล้ว เพิ่นอยู่คณะใดนี่
เมื่อวานเมื่อวานเพิ่นอันคอยอยู่อันคอยอยู่โดมแล้วคอยไล่สดอยู่โดมจังได้กูนั่งอยู่โดมเจ้าของมา
กูนั่งเฝ้าอยู่นี่ติ
แต่แท้นั่งไล่สดอยู่ห้อง
เออ
ถูกด่าสองรอบแล้ว
เออ
ตัวตัวกับตัวบ่คือ
นี่บ่พระเอกวงเจ้า
นี่แหละเขาว่า ตัวบ่เสื่องสนเจ้าของ
อืม
คอยไล่สดอยู่นี่อยู่โดม เราเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง บ่อยู่โดมจังไดกูอยู่โดมนี่เจ้าของ
หากันบ่พ้อ
ฮะ
นี่ติหัวหน้าลูกน้องลูกทีมเจ้า
แม่นนี่เลยลูกทีม
ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มันจัดหนักอยู่
อันนี้บ่ฮอดดี้ฮาแดกแดก OFFiCIAL
ฮัทอันนี้แล้วฮัทฮอตดี
แดกดาก OFFiCIAL นี่บ่
ฮอตดีแดกดาก
OFFiCIAL บ่
แล้วมักแดกดากนะ
ติ
แม่นี่
คือไอ้แมนลี
โอ้ไปยานใช่ปะโอ้บอกไปแต่ยาน
ไปโหลดคลิปอยู่นี่บ่มีคืนไปโหลด
อันนี้วงใดนี่เพิ่นอยู่วงใดเสียงเหลียงนี่
ฮะ
วงใด
อุ้ยอันผู้จัดการเพชรบึงกุยอย่า
มีเวลาหอด
อุ๊ยติ
อย่าไปบอกน้ำเพลินเด้อ
ตัดเล็บ
คณะข้อยเดะล่ะเพชรบึงกูยหั้น
เออก็จะแบบเนี่ยก็คุยกันเอาเอง
แต่ว่าบอสข้อยจักไปไสบ่เห็นสามมื้อล่ะ
ว่าเจ้าเนี่ยต้องสะสมความกุยก่อน
ก่อนสิออกงานบ่
เดี๋ยว ก่อนจะออกงานต้องให้มันสมชื่อไง
โอ้
สะสมความกุยอยู่ประมาณสามวัน
ลำไปสิบ่ฮากใส่กันพู้นติ
เวลาอัน
นี่บอสบอสโอ๊ยโอ๊ยย่างกายแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเบะปากแล้วพู้น
เวลาอันเดี๋ยวสิเว้าอันพื้นอัน บอดเจ้าเนาะ
เออ
เวลาอันเราบ่แปรงฟันนี่มันสิออกมาในห่อห่อนะสวัสดีค่ะออกมาฟิว
จะเอาสบายถ้วย
ถือว่าเป็นตอนเป็นตอนอยู่ติ
บอดเพชรบึงกุยไหม
เอาสองบอสมาพ้อกันแล้วบัดนี้
มันต้องสะสมความกุยก่อน
คือเราใช่
เราต้องนี่เห็นไหมแป้งเขาพกแป้งมาด้วยนี่
โอ๊ยก็สิทาเสื้อกะด้อเนาะย้านแต่บ่รู้ว่าทา
เอ้าเขา ก็รู้ว่าอาบน้ำแล้ว
ถามกะตาเลาก็สิตอบ ถามกะตากะตาไม้ไผ่เลาก็สิว่า
ตาเป็นเออ
นั่นเรีย
จะนอนกับกับตากับมือ
หือ
ไปไปเบิ่งคลิปกัน
พระเอกโบตัวนี้แม่นบ่นี่
บ่
พระเอกหยัง
เอาแต่สิว่าดอกเจ้านั่น ว่าโบ้เจ้าก็ว่าไปชื่ออื่นคือเก่า
ไปก่อน
หัวหน้าวงอื่นดอกนั่น
ไปเซ็นสัญญาก่อน
โอ้งานหลายเนาะงานหลาย
บ่แม่นบ่แม่นหยอกเด้อเนาะบ่ได้หยอกเด้อเนาะเพลงเขาว่าไหม
หัวหน้าเพิ่นงานหลายร้าย หยอกหยอก
เพลงมันก็เขียนมาบ่บ่แม่นหยอก
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปแค่นี้ไปก่อนค่ะฝากกดติดตามกด subscribe
บ่ได้หยอกบอกจากใจ ว่ามักเอื้อยหลายบ่ถูก
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มาดูครัว แม่แก้มได้มาอิหยังบัดนี้
ปากกระเบา
อีหลีบ่เป็นหน่วยจั่งซี้บ่
เออ
เอากินให้เบิ่งแหน่ซั้น
อย่างนี้อะโวคาโดก็ว่าบากระเบาเป็นตัวเขา นั่นไง
เว้ามันกินจั่งใดนี่ ใส่เบิ่งดู
เป็นตัวเขาเสย
เนี่ย
เอ้า
อะโวคาโด
อยู่นำกันหลายไหลหาดกันล่ะ บักตูมอีหลีบักกับอัน
อะโวคาโด
อะโวคาโด
อุ๊ยแม่นุ้ยเพิ่นว่าหมากกะเบากินยังไงให้แม่นุ้ยบอกไหมว่าซั้น แม่
มันว่าเม็ด
มันเป็นรสชาติจั่งใดแม่แก้ม
ก็จะเป็นมันมันๆมันสุกแล้ว โอ้ยหมดขึ้น โอ้ยแปลว่ามันหวานนี่ได้นี่นั่นไง
คือบักตูมแท้เนื้อมัน
เนื้อมันคือแบบอันเอ่อ
เขากิน
ใส่ในมันเบิ่งดูมันเป็นในจั่งใด
เอาไปเพาะได้นะเนี่ย มันสุกมาก
มันคือกินแปลก
โอ้ยหมดขึ้น
มันก็บ่รู้แต่ว่าเขาบ่รู้เขากินจังได
ๆมันมีประโยชน์แม่นบ่
เออประโยชน์
ยังไงอะ
เออบัดทีนี้เขาก็กินอันนี้มันนี่กินในนี่
ลดความอ้วนบ่
มันมีอะไรวะ มันมีสารอาหารหลายจะบอกว่าจังไหนอะสำหรับคนที่ดูแลหุ่นเฮ้ยช้างมันต้องกินนะ
มันซอยมันซอยเผาผลาญบ่หรือจั่งใดมันช่วย
เว้ย
มันนั่นเลยจิเพื่อน
ลดไขมันบ่
อืมมันเป็นไขมันดี
เพิ่มไขมันดีให้ร่างกาย
ใช่ อร่อยนะ ที่จริงก็กินกับกินกับโย
เพิ่ม HDL บ่หรือเพิ่ม
กินกับ
LDL บ่
จากฉันไม่รู้จัก
ทุกคนเรียนก่อนลืมแล้ว
มันหวานแล้วมัน
HDL LDL นี่
คืนบักย่างหลายเลยสองหน่วยร้อยหนึ่งด้วยเนี่ย
ซื้อไสคือถูกแท้
อันนั้นยุคกุสุม
บ่บ่แม่นอะโวคาโดมือสองคือใดบุมือสองบ่คือถูกแท้
โอ้ย
บ่แม่นเขากินบ่ได้บ่เขาเอามาขาย
โลละร้อยดิบาทหน่วยละห้าสิบบาทผมได้หนู
บ่
มันไม่ถูกเลยเนาะ
ว่ามันถูกปกติอั่นคือจั่งขายขึ้นห้องขึ้นห้างจั่งซี้ดอก มันเป็นหมากลีลีก็มีบ่แม่นติ
เอาขึ้นห้างมันกับแพง
อันมาม่านี่ขายหรือกินได้นี่เนาะ อะโวคาโดมือสอง
สมองก็ทำให้เห็นแล้วอื่นมันก็สิบ่ได้เฮ็ดแหมหมอลำบ่เข้าสมองเลย
นี่แหล้วบ่ว่าแล้วถือแต่ YouTube หลายบ่ได้เดะเนาะ
บ่ได้อีหลีบ่ได้อีหลี
บ่ได้คันถ่ายคลิปหลายนี่บ่ได้ก่อนลำเลยเดะนี่
ขนาดนั่งมองบ่ได้บ่
แม่นมาคาแต่ถือกล้องอยู่นี่มันบ่ได้เดะ
ลองวาง
เอามือละคลิปลองคลิป
ก็บ่เข้าสมองคือเก่าเคยตัวได้ซองก็บ่ทันเคยได้ตัวตัวว่าง
ได้แล้วหนึ่ง
ไปเริ่ม
นี่ล่ะมาฮอดซ้ำท่า
อะ
เริ่ม
ฉากแรก
พ่อเคยไปใส่ล่ะ
การใช้ไปไสล่ะ
ไปล่ะฉากแรก
พ่อกำนัน
พ่อกำนัน
เออเออเนาะเนี่ย
พ่อกำนันโว้ย
ฉากแรกผู้ชาย
ลูกชายเพิ่นบ่ได้มาอยู่
เอาหยาวก่อน
ลูกบ่อยู่ผู้เดินเรื่องบ่อยู่
เออซ้ำเก่าล่ะ
ไปเว้าก็บ่คือเพิ่นเว้าเดะ
ตัวกูดีดี
เป็นไงคะ
ถูกตั๋วอยู่เบิดปีบ่
ลบโหลดสตอรี่ฮะพ่อเห็นอยู่มือก่อนนะว่าสิบอก
หนูจนว่าลืม
สตอรี่วันก่อนนะ
โอ้ มันออกไปแล้ว มันหายไปแล้ว
ยาเสพติดเนี้ย
ตั้งแต่มื้อก่อนกูหนูก็ว่าอยู่เพราะว่าหนูบ่ได้เล่น story หลายมื้อแล้วนะว่า
เล่น
เป็นหยัง
เลิศศิลปะภาคพืชมวลหมู่ชาวอีสา
ลืมแหมบ่รู้แหมบ่รู้ว่าเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายเวทีแหม
น
พ่อเพิ่นสิมายามใดน้อ
ไปซ้อมหน้าเวที ไปซ้อมหน้าเวทีก็เลยรีบแลดเอาหาวิแล้วก็ลง story story
ดูยังดูงานดูยัง
เอาพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับเช้านี้เด้อนะครับ คลิปแรก พบพ้อกันนะครับ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ